ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเปิดงานศึกจักรยานเสือภูเขาทางเรียบใจเกินร้อยที่เขื่อนกระเสียวค่ะ สุดสัปดาห์นี้กีฬาจักรยานมีแข่งขันกันที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะเป็นการแข่งขันจักรยานเสือภูเขาทางเรียบใจเกินร้อยชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แข่งขันในรูปแบบชีวิตวิถีใหม่ New Normal ค่ะเป็นสนามสองแล้วจัดแข่งขันกันที่เขื่อนกระเสียวอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะได้รับเกียรติจากนายชูชีพพงษ์ชัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดค่ะและก็มีการร่วมทำกิจกรรมเพื่อสังคมหรือว่า ซี เอส อาร์ ปล่อยพันธุ์ปลาจำนวน หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัวเพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรทางน้ำและขยายพันธุ์ปลาน้ำจืดตามธรรมชาติด้วย ส่วนผลการแข่งขันวันนี้นะคะมีหลายรุ่นที่น่าสนใจค่ะไปดูผลในรุ่นทั่วไปชายระยะทาง สี่สิบห้า กิโลเมตรกันค่ะแชมป์ตกเป็นของภูวดลโคตรพรหมจากสมาคมกีฬาจังหวัดอำนาจเจริญเฮโรไบค์ส่วนรองแชมป์เป็นวรากรผอบแก้วจากปั๊มลุงเท่งชะอำร้อยลี้และที่สามเป็นพงศธรวรเนตรจากทีมราชนาวีคอชาวยองทีมนะคะก็ปั่นเข้ามาเวลาเท่ากันเลยหนึ่งชั่วโมงสี่นาทีแปดวินาที ส่วนโปรแกรมการแข่งขันวันพรุ่งนี้ค่ะจะเป็นการแข่งขันปั่นเพื่อชีวิต Sport Tourist Bike for All เริ่มออกสตาร์ทในเวลา แปดนาฬิกา